อุ้ยเขาฟรีเกมมาดิครับผม สวย ไป10ฟรีเกมพี่น้อง bet 50 บาทนะครับผม โอเคครับผมกับสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ผม SK Slot กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ที่เกม Wild Fireworks นะครับผมด้วยทุนที่ 996 บาท หรือว่าเครดิตนั่นเองนะครับผมไป bet เกมนี้พี่น้องไม่ใช่เดิมพันกันอยู่ที่ bet 4 บาทนะครับผมก็โอเคพี่น้องไปเลยผม เราสิหมุนไปก่อน bet ละ4 บาทก่อนนะครับผมเราค่อยไปหาเพิ่ม bet ขึ้นนะครับผมโอ้ bet 4 บาทก็แตกดีตัวละ แม่มบาทเนี่ย มึงอย่าล่อกับ bet 4 บาทผมนะพันนะ50 บาทพี่น้องนะผมไปพี่น้องเพิ่ม bet ดีกว่าเอา bet 10 บาทกันแล้วกันนะครับผม เกมนี้ scatter 3ตัวนะครับผมเราจะได้เข้า free game ไว้บ่เข้า auto 50 รอบไปเลย รอเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเข้าดีบ่นะครับผมสำหรับเกม Wild Fireworks เจมาดอกนี้ยังไง motherfucker สวยๆอ่ะบึ้ม92 บาท วะ มา ไหลตอนไปโหลดนะครับผม อุ้ย scatter 2ตัว มันคือบ่3ตัวเลยเนาะ ถ้าได้3ตัวเนี่ยดีแห้งนะผม หัวลอยเขียวหักไปเลย ไปบ่บายองวะ ไม่อยากเห็นคนเขียวหักตัวนี่ สวย เออนี่สันละ เฮ้ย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 ยังไงมึงอยากเห็นกูแค่หักไหม ลงมาดิ โอ้โหมันบ่กล้าเห็นคนเขียวหักพี่น้องนะผมย่านพี่น้องนะ ย่านนะครับผม ผมขยันมันบ่ใจกันนะครับผมมาบัดเดี๋ยว bet 10 บาทได้ก็เลยพี่น้องเหลืออยู่ที่อีก36หมุนนะครับผมก็คือเราหมุน auto ไว้อยู่นะครับผม เฮ้ยมันแบบ คือมันอุ้ยฟรีเกมเขา สวย เฮ้ย มานี่พี่น้องฟรีเกมเขา bet 10 บาทนะครับผม โอเคมา เอาดิ ไปพี่น้อง เริ่มเลย มักคักแท้ๆฟรีเกมเนี่ยเวลามาลงดอกบางสิล็อกบับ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 บังสิเลยนะครับผม มันก็สิล็อกค่ากีดีไว้จังสิละนะครับ มา เอาวายคือบ่ลงตัวหรอปะเนี่ย เอา ห้าขวบมึงเอ้ยกูหมุนหัด บักซิฟฟี่จะปินบ่เข้ากูจักบาทนะครับผม แม่หมูสากูดีใจว่าได้เขาฟรีเกมมันแตกมาดีเดียว มันบ่ลงบ่จ่ายมาจักบาทเลยพี่น้องนะครับผม มันจือบ่มาเนี่ยบ่แม่นมันเด้ผมเนี่ยจือ กูว่าของนอกก็ได้วะ285 บาทนะ อย่ามาเถอะ มากับปัจจัยน่ะ มันสิมาหาแตกอีหยัง ศูนย์ ศูนย์ยังจะมาหยุดหนี เค เงี้ยลงมาได้มึงอ่ะ มึงมาเตะกันข้อมึงดีนะ จ้างสัตว์ละดีแล้วอย่าลงมา มึงลงมาเนี่ยมันบ่ใจเลยนะครับผมเลยเสียดายยังนะครับพี่น้อง ขันมันลงมาแล้วมันจ่ายมันอีกคืออยู่ แต่นี่มันบ่ลงมาเลยนะครับผม สวย เลข2ดอกสุดท้ายพี่น้อง ทุนยังตีทำเก่าอยู่นะครับผม เพิ่มเบียดไป30ยังไงดอกนี้โอ้โห ตัวน้อยยังเขาดีกว่าพี่น้องว่าบ่ ยังเงียบๆอยู่นะ เสียดายแต่เนาะนะครับ ฟรีเกมมันฟรีเกมพี่น้องมันที่เขามาหลายรอบอยู่แต่มันเขามามันบ่ลงเลยนะครับผม ถ้ามันลงอ่ะผมจะได้หลายฟรีเกมอยู่ได้มื้อนี้ แต่มันบ่ลงมาเลยนะครับผม มันเลยบ่ได้ มา เดี๋ยวรอเบิ่งว่ามันสิมีแจ็คพอตบ่ เพราะว่า เกมมันเป็นแต่ใจอยู่ช่วงแรกๆไหม แต่ว่าคือมันบ่ลงมา คันลงมานี่เฮ้ยบอกเลยว่าแตก อลังการบ่แม่นต้องขอฟรีเกมไปเนาะโอ้ขอฟรีเกมบ่จ่ายจักบาทเลยพี่น้องแม้แต่บาทเดียวมันก็บ่จ่ายนะผม นอกฟรีเกมยังจ่ายดีกว่า สวย โอ้ย เชี่ยเสียดายวะ ว้ายพี่น้องเอ้ยนะครับผมลงมาบักยังอลังการเลยนะครับผม ไปเลยมาสวย อุ้ยเขาฟรีเกมมาดิครับผม สวย ไป10ฟรีเกมพี่น้องเบ็ด50 บาทนะครับผม มาดิขอล้างแข่งขึ้นกันละกันวะ มึงจ่ายยากบ่มึงจ่ายยากบ่นะครับผม มึงเหลืออด มาดิ150สวย จังสันละมาลงมา อ่ะบึ้มงามๆนะครับผมโอ้ย ในกินยังเคียกูมักกะแท้นะครับผม หนีไปไหนไม่รอดดอกวาซานบึ้ม กูบอกแล้วว่าหนีไปไหนไม่รอด กูจะล้างจองพังจองผันมึงคักๆเลยโอเคพี่น้องเบิดแล้วครับผมมา ได้มาอีก1,300พี่น้องแจ๋วเลย เพราะว่าพี่น้องซ้ำนี่ละนะครับผมกำไรเขินอยู่พี่น้อง กำไรก็ประมาณ700กว่าบาท700ประมาณเกือบ800นะครับผมกับประมาณนี้แหละพี่น้องสำหรับเกม Wild Fireworks นะครับผมว้าวจังก็เสียดายเนาะ EP หน้าผมจะเล่นเกมยังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องกันละกันนะครับผมกับ นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนะครับผมเพื่อจากเล่นเกมตามผมกายสมัครกดที่ลิงก์นะครับผม ใต้คอมเมนต์นี้เข้ามาทดสอบหรือว่าลองเล่นกันได้เลยนะครับผมผมทิ้งลิงก์ให้กันละกันเนาะโอเคพี่น้อง ไว้พี่นะเราโดยพี่เนี่ย EP หน้าผ่อนไหมนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมพี่น้อง จุ๊บจุ๊บ